สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะ วันนี้พี่จะมารีวิวอัตลักษณ์แข็งตัวกันนะครับทุกคน เป็นอัตลักษณ์ของฮิริชิมะนะในเนื้อเรื่อง วันนี้เราก็อยู่ใน map World of Hero อีกแล้วนะครับ ก็นะ ช่วงนี้ก็จะฟิตๆหน่อย ก็มาดู skill แรกกันเลย skill Z นะครับ เป็นการต่อยด้วยหมัดแข็งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะโชว์อีกหมัดหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ติด cooldown ก็นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ นี่ โอ้โห โคตรเท่อะครับทุกคน เป็นอัตลักษณ์ระดับ Uncommon นะครับ อัตลักษณ์นี้ ต่อไป skill X นะครับ นี่ โอ้โห โคตรเท่นะครับ กระแทกเท้าใส่พื้นนะครับ มีหินกระเด็นออกมา โคตรเท่อะ เดี๋ยวพี่โชว์อีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ติด cooldown อยู่นะ ใจเย็นๆ อ่ะนี่นะครับ มาแล้วมาแล้ว ใช้ดูนะ นี่ โคตรเท่นะครับ ระยะค่อนข้างจะไกลนะครับ skill นี้ เหมาะมากนะครับในการฟาร์ม ต่อไป skill C นะครับ ปาหินนะครับทุกคน ปาหินนะครับ ก็ไม่รีรอนะ ต่อไปเดี๋ยวพี่จะไป skill V เลยแล้วกัน เป็นการชาร์จแล้วเราก็จะต่อยออกไปด้วยหมัดแข็งตัวนะครับ นี่นะครับ โคตรแรงนะครับ ครึ่งหลอดเลยอ่ะ อันนี้มอนเวลหนึ่งร้อยนะ เอาเรื่องนะครับ อัตลักษณ์นี้ อันนี้ระดับ Uncommon นะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าอัตลักษณ์ระดับ Uncommon นะ มาได้ขนาดนี้ก็โคตรโหดแล้วครับทุกคน skill โคตรเท่นะครับ น่าใช้นะครับ อัตลักษณ์นี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่น ผู้เล่นเก่าก็ใช้ได้ skill B แปลงร่างนะครับ ตอนนี้พี่กลายเป็นเม่นไปแล้ว ทุกคนหนามเต็มตัวเลย โอ้ เหมือน damage จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทุกคน พอแปลงร่างแล้ว damage เยอะขึ้นนะ โคตรโหดนะครับ ผมนึกว่าอัตลักษณ์ระดับ rare นะนี่ ไม่คิดว่าจะเป็นอัตลักษณ์ระดับ uncommon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่า V กันนะ เกือบตายนะครับทุกคน คนจำตอนนั้นได้ไหมตอนนั้นแค่ครึ่งหลอดนะครับ พอแปลงร่างปุ๊บ โหดขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณครับ